ครับ ตอนนี้มา รับประทานอาหาร รับประทานอาหารทะเลเมนูเลยครับอาหารทะเลวันนี้
แล้วพอกำบอกอะไร
อาหารทะเลนะ ยอดเลยวันนี้มาคุณได้กินหมูทะเลนะหมูทอดทะเล นี่ครับภาพหน้าตาอาหารแต่ละคนนะ
เอา
อีนี่ได้สุดท้ายครับ คนมีกรรม
เราเสียสละให้เพื่อนๆได้ก่อน
เป็นไงสมมั้ง กินละ เดี๋ยวจะราดการกินนะ เอาสักนิดฮะ ใหญ่เยอะกว่าเพื่อนฮะ
อันที่เสียไปไม่ต้อง
นะครับหมูทะเลฮะเป็นไงบ้างหมูทอดทะเล
กินแล้วหนวดขึ้นหรือเปล่า
กินแล้วหนวดขึ้นกินปลาหมึกหรือกินอะไรวะเนี่ยไม่หนวดขึ้น
นี่ไง
เดี๋ยวโปรแกรมต่อไปเราจะไปที่ แล้วเรามาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหน
นี่ไงไหนนี่ไง เดี๋ยว